เปรตธรณีสงฆ์ ในพระคัมภีร์มีกวีบทหนึ่งกล่าวความจริงข้อนี้ว่า มารดารักบุตรสุดที่รักคนเดียว แต่พระ รักคนทั้งโลก การถือเอาสมบัติของสงฆ์ของพระศาสนาแม้น้อยนิดเป็นบาปมหันต์ปู่ย่าตาทวดจึงได้สอนลูกหลานมิให้เอาของสงฆ์ท่านเล่าว่าท่านเหล่านั้นจะเล่านิทานให้ลูกให้หลานฟัง ฟังแล้วก็ขนลุกด้วยความกลัว ความจริงนิทานเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เห็นจะต้องเล่าเท้าความสักเล็กน้อย หลังจากที่ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุมรรคผลทรงบวชให้ปัญจวัคคีย์แล้วยสกุลบุตรลูกเศรษฐีเมืองพาราณสีพร้อมทั้งเพื่อนๆอีกห้าสิบกว่าคนก็มาบวชเป็นสาวก แล้วพระพุทธองค์ได้ส่งพระอรหันตสาวกจำนวนหกสิบรูปไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆ พระองค์เองเสด็จมุ่งหน้าไปยังเมืองราชคฤห์ทรงแสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวารทรงบวชให้ท่านเหล่านั้นแล้วทรงแสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสารและประชาชนชาวเมืองราชคฤห์ซึ่งเดิมนับถือชฎิลทั้งสามอยู่พระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุเป็นพระโสดาบันถวายตนเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ทรงสร้างวัดแห่งแรกขึ้นชื่อว่าวัดพระเวรุวัน ปัจจุบันใครที่ไปเยี่ยมซากเมืองราชคฤห์เก่ายังเห็นบริเวณที่เคยเป็นวัดแห่งแรกนี้อยู่ วัดเวรุวันนั้นเดิมทีเป็นป่าไผ่ที่มีกระแตชุกชุมเป็นพิเศษและได้รับพระราชทานอภัยทานห้ามใครจับหรือยิงเป็นอันขาด กระแตเหล่านี้มีพระคุณแก่พระเจ้าแผ่นดินเป็นพิเศษ โดยที่ครั้งหนึ่งหลังจากเสด็จกลับจากล่าสัตว์พระราชาก็มาพักผ่อนใต้ร่มไผ่นอกเมือง ขณะทรงไม่หลับไปนั้นพักใหญ่ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงร้องของเหล่ากระแตทรงเห็นอสรพิษเลื้อยผ่านไปก็ทรงเข้าใจว่า เหล่ากระแตพวกนั้นช่วยไล่อสรพิษซึ่งจะมากัดพระองค์ให้หนีไป จึงสำนึกบุญคุณของพวกมันได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งสำหรับซื้ออาหารเลี้ยงพวกกระแตเป็นประจำตั้งแต่นั้นมาป่าไผ่แห่งนี้จึงได้นามว่าการันทกะนิวาปสถาน หรือสถานที่ให้อาหารกระแต พระเจ้าพิมพิสารทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุเป็นประจำ อยู่มาคืนหนึ่งขณะทรงบรรทมหลับสนิทก็พลันสะดุ้งตื่นเพราะได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์ทั้งหลายน่าเกลียดน่ากลัวรูปร่างแตกต่างกันบรรยายไม่ถูก แต่ละตัวก็แสดงอาการหิวโหยราวไม่ได้กินอาหารมาเป็นพันๆปี ยื่นมือออกมาร้องขอความช่วยเหลือกันเซ็งแซ่ ตื่นเช้าขึ้นมาพระองค์ก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าส่งเล่าเรื่องให้พระพุทธองค์ฟัง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า สัตว์เหล่านั้นก็คือเปรต เปรตเหล่านั้นรู้ว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญกุศลให้ทานก็พากันมาขอส่วนบุญ พระเจ้าพิมพิสารก็กราบทูลว่าจะให้ทำอย่างไรพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามหาบพิตรก็จงทำบุญถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วตั้งใจอุทิศส่วนบุญแก่เปรตเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นเป็นใครเกี่ยวข้องอันใดกับข้าพระองค์อย่างไรพระเจ้าพิมพิสารก็ยังสงสัย พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า เปรตเหล่านั้นในชาติก่อนอันไกลโพ้นเป็นญาติสนิทกับมหาบพิตรได้ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พวกเขาเหล่านั้นได้ตระเตรียมข้าวปลาอาหารไว้มากมายเพื่อที่จะถวายแก่พระสงฆ์ ขณะที่พระสงฆ์ยังไม่มาบางคนก็เกิดความหิวโหยจึงได้หยิบอาหารที่เตรียมไว้ถวายพระกินก่อน ด้วยบาปกรรมอันนี้พวกเขาจึงเกิดเป็นเปรตประเภทปรทัตตูปชีวีต้องอาศัยอาหารที่คนอื่นอุทิศให้อย่างชีพ บังเอิญว่าที่แล้วมาไม่เคยมีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเลยจึงต้องหิวโหยผอมโซอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอีกครั้ง แล้วตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกอดีตญาติญาติทั้งหลายเหล่านั้นเปรตพวกนั้นก็ได้รับส่วนบุญที่พระเจ้าพิมพิสารทรงอุทิศไปให้ต่างมีหน้าตาสดชื่นเบิกบานตกดึกคืนหนึ่งจึงพากันมาขอบคุณกล่าวอนุโมทนาในบุญกุศลที่พระองค์บำเพ็ญแล้วก็หายวับไปในทันใด นี้คือที่มาการทำบุญกรวดน้ำในพระพุทธศาสนาถ้าจะถามว่าก่อนหน้านี้ในพระศาสนาไม่มีพิธีนี้หรือก็ตอบได้ว่าคงไม่มี เพราะพระพุทธศาสนาเพิ่งเกิดและเผยแพร่ในช่วงเวลานี้ การเกิดขึ้นแห่งประเพณีและพิธีกรรมต่างๆก็เพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นและมีมาตั้งแต่บัดนี้ต่อไป หากถามว่าการกรวดน้ำนี้เคยมามีหรือไม่ คือก่อนเกิดพระพุทธศาสนาเคยมีการทำอะไรคล้ายๆอย่างนี้ไหม ก็ตอบว่าเคย เท่าที่ทราบมาก็มีมานานแล้วและเป็นวิธีปฏิบัติของคนอินเดียแต่โบราณ ดังในพระเวสสันดรชาดกตอนพระเวสสันดรให้พระนางมัตสีพระชายาเป็นทานแก่พราหมณ์แปลงซึ่งพระอินทร์ได้แปลงเป็นพราหมณ์มาขอทันทีที่ตัดสินใจมอบให้พระเวสสันดรก็หยิบคนโทน้ำหลั่งลงในมือของพราหมณ์เป็นสัญลักษณ์ว่ามอบให้เด็ดขาด แต่การรินน้ำใส่มือผู้รับเป็นสัญลักษณ์ว่ามอบให้เด็ดขาดแล้วเท่านั้น ไม่มีความหมายในการอุทิศกุศลเผื่อคนอื่น ดังในประเพณีการกรวดน้ำของพระพุทธศาสนา กล่าวสรุปว่าการกระทำมีการรินน้ำคล้ายกันแต่จุดมุ่งหมายแห่งการกระทำไม่เหมือนกัน จะว่าการกรวดน้ำมีรากฐานมาจากการรินน้ำหลังจากให้สิ่งของเป็นทานแท้ๆคงพูดไม่ได้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเปรตคำว่าเปรตภาษาบาลีเขียนเปต แปลตามตัวว่าผู้ล่วงลับไปแล้วคือผู้ที่ตายไปแล้วใช้คำเป็นกลางๆหมายถึงคนที่ตายไปแล้วไม่ว่าตายดีตายไม่ดีไม่ว่าเป็นคนดีคนชั่วเมื่อตายแล้วก็เรียกว่าเปรตเหมือนกันหมด การทำบุญให้ญาติมิตรสนิทเรามักเรียกว่าการทำบุญอุทิศให้เปรตซึ่งหมายถึงการทำบุญให้ญาติมิตรเราก็เรียกว่าการทำบุญอุทิศให้เปรตซึ่งหมายถึงทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายมิได้มีความหมายในทำนองเหยียดว่าญาติของเราเป็นเปรตในความหมายที่เราเข้าใจส่วนมากนั่นเองแต่อย่างใดก็ตามทางปักใต้ก็ได้มีพิธีทำบุญเรียกว่าชิงเปรตก็มีความหมายในนัยยะที่ว่านี้แต่เปรตมันมีอีกความหมายหนึ่งคือคนที่ทำบาปทำกรรมตายไปแล้วไปเกิดในปิติวิสัยคือภพภูมิแห่งเปรต เป็นทุคติภูมิทำนองเดียวกับพวกสัตว์นรก เปรตพวกนี้มีอยู่สองชนิด คือหนึ่ง ปรทัตตุปชีวีเปรตที่ต้องอาศัยผลบุญที่คนอุทิศให้ไม่มีปัญญาหากินเองถึงจะพยายามหาอาหารกินก็คงไม่ได้เพราะผลกรรมบันดาลให้เขาต้องอดอยากปากหมองทุกข์ทรมาน พวกนี้ถึงอยากกินก็ไม่ได้กินเพราะฉะนั้นท่านจึงมีสัญลักษณ์ให้รู้ว่ามีปากเท่ารูเข็มมีพุงโตเหมือนภูเขาคืออยากมากอยากกินให้พุงป่องเลยแต่ก็กินไม่ได้เพราะปากมันเล็กว่าอย่างนั้นเถอะ สอง เวมานิกเปรต เปรตที่มีวิมาน เปรตพวกนี้แปลก ท่านว่ากลางวันพวกเขาจะได้รับทุกขเวทนามากมายมหาศาลเช่นเดียวกับสัตว์นรกนั่นแหละ แต่พอตกกลางคืนขึ้นมาก็มีวิมานสวยหรูอยู่เสวยสุขดังชาวสวรรค์พอเช้าขึ้นความสุขนั้นก็พลันหายวับไปต้องมาทนทุกข์ทรมานต่อไป ทำให้นึกถึงบุคคลในสังคมสมัยนี้ที่มีชีวิตอยู่ดุจเวมานิกเปรตไม่ผิดเพี้ยนกลางวันทำงานหน้าดำคร่ำเครียดพอตกกลางคืนก็เที่ยวกินดื่มตามโรงแรมหรูๆร้านอาหารหรูๆแพงๆบางแห่งก็มีดนตรีขับกล่อมให้สบายหูมีสาวเสิร์ฟสวยๆคอยเสิร์ฟอาหารให้ ยังกับอยู่ในวิมานไม่ผิดเพี้ยน ในตำรายังกล่าวว่าเปรตพวกนี้เหาะได้ด้วย ในสมัยนี้ก็คงจะมีรถมีพาหะพาเหาะพาซิ่งจากที่นั่นที่นี่ตามต้องการ หรือไม่ก็ขึ้นเรือเหาะไปถึงต่างประเทศได้ เหาะไปปรึกษาการบ้านการเมืองกันต่างแดนก็มีดูแล้วก็คลับคล้ายเปรตที่มีวิมานเราดีๆนี่เอง ถามว่าคนทำบาปกรรมอะไรจึงมาเป็นเปรต พระคัมภีร์กล่าวไว้หลายประเภทคนที่ยักยอกเอาของสงฆ์ตายไปก็เกิดเป็นเปรตส่วนมากก็เป็นพระภิกษุสมภารเจ้านั่นแหละ ดูแลเงินทองของวัด แรกๆก็คงไม่ได้คิดอะไรพอนานเข้าไปก็โลภอยากได้แพ้ต่อมโนธรรมของตนเอง ยักยอกเอามาเป็นของตนเสีย ตายไปไม่แคล้วเป็นเปรต ไม่อย่างนั้นเราก็จะมีคำพูดว่าเปรตวัดสุทัศน์หรือครับ มีเรื่องจริงหรือเรื่องเล่าแต่ได้ฟังมานานแล้ว มัคคนายกวัดแห่งหนึ่งเอาเงินวัดไปเข้าแบงก์กินดอกเบี้ย เงินยังอยู่แต่ดอกเบี้ยได้เท่าไหร่แกเอามาเป็นของตัวหมดอยู่มาวันหนึ่งแกป่วยด้วยโรคประหลาดคือขี้ไหลตลอดเวลากินอะไรลงไปก็ไหลออกหมดจนกระทั่งตาย ก่อนตายแกเพ้อคล้ายสั่งลูกหลานว่าใช้ดอกเบี้ยใช้ดอกเบี้ยแล้วก็สิ้นลม ลูกหลานก็ไม่ทราบว่าแกสั่งลาอะไรดอกเบี้ยอะไร พอสมภารทราบท่านก็ไม่ว่าอะไรสั่งให้ลูกหลานทำสังฆทานสั่งให้ใส่ปัจจัยก็คือเงินนั่นเองจำนวนที่ท่านคิดว่าเป็นดอกเบี้ยธนาคารที่แกเอาไปโดยที่ลูกหลานไม่ทราบ อีตามัคคนายกคนนี้แกคงจะตายไปเกิดเป็นเปรตแง่ๆเลย เปรตอีกตัวหนึ่งอ่านแล้วก็อดขำไม่ได้แกมีลูกอัณฑะโตเท่าตุ่มน้ำ ซึ่งเคยมีคนเอามาล้อล้อกันว่าฉายาอัณฑะโตนี้คงจะมาจากเปรตตนนี้ เปรตตนนี้ลำบากลำบนมากไปไหนก็แบกอัณฑะไปด้วย เวลานั่งก็นั่งบนอัณฑะของตนเอง เมื่อมีผู้ทูลถามพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ชาติปางก่อนนั้นเปรตตนนี้เป็นผู้พิพากษาพิจารณาอรรถคดีไม่ยุติธรรมตายไป จึงไปเกิดเป็นเปรต เปรตอัณฑะโตดังกล่าว หลายท่านที่ได้ฟังมาคงจะเสียวไข่ไม่น้อยการที่บุคคลทำบาปทำความชั่วเปรตนั่นคืออะไรทำอะไรจึงได้ไปเป็นเปรต คนเราเกิดมาจนเป็นมนุษย์แล้วทำไมจึงได้ไปเป็นเปรตได้เกิดมาเพราะอะไรเปรตนี้เป็นไปด้วยอำนาจของการทำบาปกรรม พวกเราก็จะได้พากันศึกษา คำว่าเปรตนั้นก็คือความหิวความไม่พอความไม่มีทางอิ่มเพราะหิวโหยอยู่ตลอดเวลาเราจึงเรียกว่าเปรต อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ไปให้คนอื่นได้รับฟังด้วยตามโอกาส กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และหากท่าน มีคำแนะนำติเตือนหรือชื่นชมประการใด สามารถเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอขอบพระคุณมาก พุทธคุณชาแนล เรื่องเล่า บันทึก ลึกลับ เวรกรรม ธรรมะ